สวัสดีครับ ผมบุญมี บุญไพโรจน์นะครับ วันนี้ผมพาท่านมาเรียนภาษาลาว ภาษาไทย ภาษาเขมรนะครับ เกี่ยวข้องกับคำว่า ละเว้นงดเว้นนะครับ ก็คือมันเป็นข้อห้ามสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เป็นคำโบราณ เพราะว่าถ้าเราทำแล้วมันจะมีผลตามมาที่ไม่ดีนะครับ มันก็เลยเป็นข้อห้ามเป็นความเชื่อโบราณ แต่ว่าความเชื่อบางอันเราต้องดูเหตุผลด้วยนะครับ เพราะว่าที่เขาห้ามมามันต้องมีเหตุผลนะครับ แต่บางคำห้ามข้อห้าม บางอันในปัจจุบันมันมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่ดีกว่าก็ไม่ต้องถือก็ได้นะครับ ผมให้ท่านดูรูปภาพนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างที่ว่าเราจะเรียนภาษาลาวภาษาไทยแล้วก็ภาษาเขมรนะครับ เกี่ยวกับคำว่าข้อห้ามที่เป็นความถือเขาถือในสมัยก่อนนะครับ เช่นว่าเข้าป่าอย่าพูดถึงเสืออย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ มันก็เป็นความเชื่อ เราจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ เราต้องดูเหตุผลว่าทำไมเขาถึงห้ามอย่างนั้นนะครับ ผมกลับมาที่ภาษาลาวภาษาไทยนะครับ แล้วก็ผมก็จะอธิบายยาวไปเลยนะครับ ตรงนี้ภาษาลาวอ่านว่าคลั่มหรือขะล่ำคลั่มหรือขะล่ำคำว่าคลำหรือขะลำนี่นะครับไอ้ตรงกลางนั้นภาษาไทยว่าหรือ ภาษาลาวว่าหรือ ภาษาไทยหรือคำว่าคลำหรือขลำนี่นะครับ ก็คือว่าเป็นสิ่งที่งดเว้น งดกระทำงดพูด งดกินบางอย่าง มันจะมีที่เกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็ที่เกี่ยวกับส่วนรวมด้วยนะครับ ที่เกี่ยวกับส่วนตัว เช่นว่าคนนี้เป็นโรคแบบนี้ก็คลำก็คืองดกินอาหารแบบนี้แบบนี้ อันนี้คือเกี่ยวกับส่วนตัว ที่มันเกี่ยวกับคนอื่นก็มีนะครับ ตรงนี้นางตันประตู นางตันขั้นใด นางตันประตู นางตันขั้นใด นางแปลว่านั่ง ตันแปลว่าขวาง ประตูก็คนไทยว่าประตู นางตันขั้นใด นั่งขวางบันได บันไดนี่คนลาวพูดว่าขั้นใด ก็คือนั่งขวางที่ประตูกับนั่งขวางที่บันไดนี่มันมีผลตามมาก็คือว่าเวลาคนจะเข้าประตูก็เข้ายาก เราไปเกะกะอยู่ ไปนั่งที่บันไดคนจะเดินไปเดินมาแล้วก็เกะกะอยู่นะมันไปมายาก บางทีเวลาคนเขารีบก็อาจจะวิ่งชนเรา หรือไม่ก็เขาอาจจะมีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งมาชนเราแล้วเราก็โกรธนะครับ ว่าเขาตั้งใจทำเราหรือว่าอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไปนั่งขวางทางอยู่นะครับ อันนี้แหละเขาถึงห้ามว่าเป็นຄະລຳนะครับ ຄະລຳภาษาลาวว่าຄະລຳก็คือห้ามไม่ควรทำก็คือนั่งขวางที่ประตูแล้วก็นั่งขวางที่บันไดนะครับ นั่งตันประตูนั่งตันขั้นไดຄະລຳก็ถ้าเป็นส่วนตัวก็อย่างว่าคนที่คลอดลูกใหม่อยู่ไฟอย่างนี้นะครับ ก็ຄະລຳก็คือห้ามกินอะไรบ้าง ห้ามมีใครเอาผักชะอมหรือว่าอะไรไปต้มๆไปอยู่แถวๆนั้นนะครับ บางคนเขาก็โดนแล้วก็อาจเป็นลมได้นะครับ ก็คือຄະລຳกินด้วยตัวเองหรือว่าห้ามใครเอาผักชะอมหรือเอาอะไรไปที่มันมีกลิ่นฉุนๆไปแถวๆนั้นอย่างนี้นะครับ ภาษาไทยนะครับละเว้นหมายถึงกริยา งดเว้นยกเว้น เช่นลงโทษทุกคนไม่ละเว้นผู้ใด ทุกคนถูกบังคับให้ทำงานไม่มีละเว้นละเว้นหมายถึงกริยางดเว้นยกเว้น เช่นลงโทษทุกคนไม่ละเว้นผู้ใด ทุกคนถูกบังคับให้ทำงานไม่มีละเว้น งดเว้นหมายถึงกริยาเว้นด้วยการงด คือหยุดไม่กระทำหรือไม่ดำเนินการตามปกติ เช่นงดเว้นอบายมุขระหว่างเข้าพรรษา งดเว้นหมายถึงกริยาเว้นด้วยการงดคือหยุดไม่กระทำหรือไม่ดำเนินการตามปกติ เช่นงดเว้นอบายมุขระหว่างเข้าพรรษา การกระทำโดยการละเว้นต่างกับการกระทำโดยงดเว้นตรงหน้าที่ เพราะหน้าที่ของการกระทำโดยละเว้นเป็นหน้าที่โดยทั่วๆไป ส่วนหน้าที่ของการกระทำโดยงดเว้นเป็นหน้าที่โดยเฉพาะเพื่อป้องกันผลที่เกิดขึ้น มันมีสองอย่างนะครับ การกระทำโดยละเว้นกับการกระทำโดยการกระทำโดยละเว้นการกระทำโดยงดเว้นนะครับ อ่านอีกครั้งหนึ่ง การกระทำโดยละเว้นต่างกับการกระทำโดยงดเว้นตรงที่ว่าหน้าที่ เพราะหน้าที่ของการกระทำโดยละเว้นเป็นการกระทำโดยทั่วๆไป ส่วนหน้าที่ของการกระทำโดยงดเว้นเป็นหน้าที่โดยเฉพาะเพื่อป้องกันผลที่เกิดขึ้น มันก็มีที่ยกตัวอย่างเช่นว่าตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็คือว่าตำรวจรู้อยู่แล้วว่าทำแบบนี้มันผิดแต่ตำรวจไม่จับ อันนี้ก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่างดเว้นนี่ก็คือเขาไม่ให้ทำถึงอยากจะทำแต่ว่าเขาไม่ให้ทำก็คืออาจจะว่าถูกพักงานอะไรเงี้ย ก็คืองดเว้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำ มาถึงภาษาเขมรนะครับ เรื่องเดียวกันนี่แหละที่ว่างดหรือว่าละเว้น វិធីតមអាហារដែលអាចឲ្យអ្នកស្គមបានដោយចិត្តដោយមិនប៉ះពាល់ដល់សុខភាព វចនា វិធីតមអាហារដែលអាចឲ្យអ្នកស្គមបានដោយចិត្តដោយមិនប៉ះពាល់ដល់សុខភាព វចនា វិធីតមអាហារដែលអាចឲ្យអ្នកស្គមបានដោយចិត្តដោយមិនប៉ះពាល់ដល់សុខភាព វចនា แปลเป็นภาษาไทยนะครับ บอกแปลជាភាសាไทย วิธีก็แปลว่าวิธีมีค่าเท่ากับระเบียบเขมรพูดสองอย่างพูดวิธีก็ได้ โรเบียบก็ได้ ตอมแปลว่างดเว้นละเว้น อาหาแปลว่าอาหาร อาหานี่ถ้าสุรินทร์พูดว่าอาหาร อาหาร อาหารสุรินทร์พูดแบบนี้กัมพูชาพูดว่าอาหารเฉยๆแปลว่าอาหาร แดแปลว่าที่อาจแปลว่าสามารถ ออยแปลว่าให้ เนี่ยแปลว่าคุณหรือท่าน สโกมแปลว่าผอม บานแปลว่าได้ โดยแปลว่าเหมือนหรือดังเหมือนดังว่า จิตเจต ดอยโดย มันแปลว่าไม่ปะปัวแปลว่า กระทบหรือเกี่ยวข้องดอถึงสุขภาพสุขภาพ วจนานี่ ถ้าภาษาไทยก็พจนา ก็แปลว่า จำนวนนะครับ เช่นเอกพจน์ คนไทยว่าพจน์ เอกพจน์ก็จำนวนหนึ่งพหูพจน์ก็จำนวนตั้งแต่สองขึ้นไปนะครับ วจนานี่ก็คือคำพูด วจนาก็คือพจนา ภาษาไทยว่าพจน์ คำพูดหรือจำนวนเอกพจน์คือจำนวนหนึ่งพหูพจน์คือจำนวนสองขึ้นไป วจนากับพจนาหรือพจน์อันเดียวกันนะครับ แปลว่าคำพูดหรือแปลว่าจำนวน อันนี้กำลังพูดถึงเรื่องว่าตอมก็คือการงดเว้นนะครับ ทีนี้แปลเป็นภาษาไทยแบบทั้งทุกตัวนะครับ วิธีงดเว้นหรือละเว้นอาหาร ที่สามารถ ให้ท่านหรือคุณผอมได้ เหมือนดังจิต เหมือนดังใจ โดยไม่กระทบหรือเกี่ยวข้องถึงสุขภาพ ตอมภาษาเขมรว่าตอม กริยาเจียเวียงมันปรปรึต ตอมสราตอม เกกริยา เจียเวียงมันปรปรึต ตอมสราตอมแปลว่าละเว้นงดเว้น กิมาจากกิริยา เขมรเรียกกริยาว่ากิริยา เจียเวียงแปลว่าละเว้น คือเว้นออกไปนะครับ เจียเวียงนี่คือการละเว้นหรืองดเว้น ก็คือเว้นออกจาก មិនไม่ ប្រព្រឹត្ត ប្រព្រឹត្ត คนไทยว่าประพฤติ ប្រព្រឹត្ត ប្រព្រឹត្ត คนไทยว่าประพฤติ តម ยกตัวอย่างเช่น តមស្រា ภาษาเขมรว่า ឧទាហរណ៍ដូចជា ឧទាហរណ៍แปลว่ายกตัวอย่าง ដូចជាว่าเช่น តមស្រាก็คืองดเว้นเหล้า งดเว้นเหล้า តមកិរិយាជៀសវាងមិនប្រព្រឹត្ត តមស្រា งดเว้นละเว้นกิริยา เว้นไม่ประพฤติ ยกตัวอย่างเช่น តមស្រាก็คือ งดเว้นเหล้า กิริยา កាន់ត្រណម ជៀសវាងមិនប្រព្រឹត្ត មិនធ្វើ តមបង្អែម តមខ្លាញ់ ក្នុងវង់ក្រចក មពោ មពោ មពី ត្រណមផង តមមាត់កិរិយាប្រកាន់មិនស្ដីរកគ្នា ក្នុងវង់ក្រចក កិ កិរិយា កាន់ត្រណម ជៀសវាងមិនប្រព្រឹត្ត មិនធ្វើ តមបង្អែម តមខ្លាញ់ ក្នុងវង់ក្រចក មពោ មពី ត្រណមផង តមមាត់កិរិយាប្រកាន់មិនស្ដីរកគ្នា แปลเป็นภาษาไทยนะครับ ក្នុងវង់ក្រចក ក្នុងแปลว่าใน วงกระจกแปลว่าวงเล็บ ในวงเล็บ กิมาจากคำว่ากิริยา កាន់ត្រណមแปลว่าถือ កាន់แปลว่าถือนะครับ ត្រណមก็มาจากตอมเมื่อกี้แหละ แปลว่าการเว้น การเว้น การละเว้น การเว้น การละเว้น การงดเว้น កាន់แปลว่าถือ ត្រណមแปลว่าการงดเว้น การละเว้น ជៀសវាងមិនប្រព្រឹត្ត ជៀសវាងก็คือเว้น មិនไม่ประพฤติ คนไทยว่าประพฤติ ไม่ประพฤติ เว้นไม่ประพฤติ មិនធ្វើไม่ทำ មិនធ្វើไม่ทำ ตัวอย่างเช่น តមបង្អែម តមបង្អែមก็คือว่างดเว้นการกินของหวาน បង្អែមนี่แปลว่าของหวานนะครับ ถ้าหวานเฉยๆ ផ្អែម ถ้าหวานอะไรก็ได้ที่มันหวานๆ เรียกว่าផ្អែម តមបង្អែម បង្អែមนี่คือของหวานที่ผสมกันมาแล้ว ปรุงมาแล้วนะครับ มันเป็นของหวาน តមបង្អែមคือ งดเว้นไม่กินของหวาน เขาอาจจะเป็นโรคอะไรสักอย่าง តមខ្លាញ់ តមខ្លាញ់ก็คืองดเว้นละเว้นไม่กินของที่มีมัน ខ្លាញ់นี่แปลว่ามันนะครับ ខ្លាញ់นี่แปลว่าที่มีมันๆ តមខ្លាញ់ ขนอมวงกจอแปลว่าในวงเล็บ โมโปนี่ก็คือมาจากภาษาเขมรว่าโมปี แปลว่ามาจาก ត្រណមផង ត្រណមก็มาจากคำว่าตอมนั่นแหละ แปลว่าการงดเว้นการละเว้น ផងแปลว่าด้วยนะครับ ផងนี่แปลว่าด้วย តមមាត់ តមមាត់แปลว่าละเว้นปาก งดเว้นปากก็คือไม่พูด ก็คือช่วงนี้อย่าพูดไม่พูด តមមាត់ก็คือละเว้นปาก งดเว้นปากก็คืออย่าพูด กิริยาเป็นกิริยายกตัวอย่างเช่น ប្រកាន់មិនស្ដីរកគ្នា ប្រកាន់មិនស្ដីរកគ្នា ประกันแปลว่ายึดถือหรือว่าใส่ใจนะครับคำว่าประกันนี่แปลว่า ประกันแปลว่ายึดถือหรือใส่ใจ มันไม่สเดยแปลว่ากล่าว หรือว่าสเดยนี่แปลว่ากล่าวหรือว่านะครับ ก็คือพูดนั่นแหละ โรค โรคแปลว่าหาคเนียแปลว่ากัน ยกตัวอย่างก็คือตอมมวดก็คืองดเว้นยกเว้นปากคำกริยายกตัวอย่างเช่นว่า ยึดถือหรือว่าการใส่ใจ ยึดถือถือไม่กล่าวถึงกัน ไม่พูดถึงกัน ไม่ว่าถึงกัน ก็คือไม่พูดหากันเลย ช่วงนี้ให้งดก่อนอะไรเงี้ย ត្រណមคำว่าត្រណមขนมกจอเนียมนามดอมเนอหรืออมเปอแดตอม อุติฮอโดเจียตรงตุ่มๆสองอันนะครับ ผมพูดเพิ่มเอา อุติฮอโดเจียภาษาไทยว่ายกตัวอย่างเช่น กันตรนอมก็คือถือการงดเว้น ถือการละเว้น ได้ตรนอม ได้แปลว่าขาดนะครับ ได้ตรนอมก็คือขาดการงดเว้น ขาดการละเว้น ตรัส ตรัสตรนอม ตรัสตรนอม ตรัสนี่เป็นคำพูดของเป็นคำราชาศัพท์นะครับ ตรัสแปลว่าตรัส เป็นคำพูดราชาศัพท์ ตรนอมก็คืองดเว้น ยก งดเว้นละเว้น ตรัสตรนอมก็คือพูดหรือตรัสยกเว้นละเว้น เข้าป่าอย่าพูดถึงเสือไอ้คำว่าตอมหรือตระนอมนี่ภาษาไทยเขาใช้คำว่าถือนะครับ อย่าทำอย่างนั้นเขาถือ อย่าพูดอย่างนั้นเขาถือ ภาษาไทยก็พูดอย่างนี้นะครับ ภาษาไทยพูดว่าเขาถือ อย่าพูดอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น เขาถือ คนไทยเขาว่าอย่างนี้ ภาษาเขมรว่าตอมหรือตระนอม ภาษาลาวว่าคลำ เข้าป่าอย่าพูดถึงเสือ ចូលព្រៃកុំនិយាយដល់ខ្លា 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 เข้าป่าอย่าเว้าถึงเสือ เข้าป่าอย่าเว้าถึงเสือ ចូលព្រៃកុំនិយាយដល់ខ្លា เข้าป่าอย่าเว้าถึงเสือ ผมให้ดูรูปภาพแล้วก็จบนะครับ ก็ท่านก็ได้รู้ภาษาไทย ภาษาลาว แล้วก็ภาษาเขมรนะครับ ถ้ายังไงก็ทบทวนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ สวัสดีครับ